สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวทางหวยลาวนะคะ ซึ่งจะแบ่งปันสูตรเลขเด่น สอง ตัวมา หนึ่ง ตัว พร้อมวิธีการคำนวณให้ด้วยค่ะ วันนี้มาดูกันนะคะว่าจะได้เลขอะไรค่ะ สำหรับแนวทางหวยลาวนะคะ ผลรางวัลได้แก่ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ ค่ะ และเลขเด่นของเรา หนึ่ง กับ สอง ในวันนี้ก็หยุดทำงานอีกนะคะ เอาละค่ะ มาคำนวณกันต่อกับหลักร้อยได้แก่เลข ศูนย์ และบวกด้วยเลข สอง ตามสูตรค่ะ ศูนย์ บวก สอง ได้เท่ากับ สอง นะคะ เราจะเอาเลข สอง มาเป็นเลขเด่นตัวที่หนึ่ง จากนั้นนับเพิ่มอีกหนึ่งแต้มนั่นก็คือเลข สาม นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ในวันนี้เราจะได้ หนึ่ง กับ สอง เอาไปใช้งานกันนะคะ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ เราจะได้เลข สอง กับเลข สาม เอาไปใช้งานกันค่ะ เอาละค่ะ แอดมินเลือกจับคู่อะไรให้เพื่อที่จะนำไปใช้เป็นแนวทาง ไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือสรุปแนวทางหวยลาวงวดประจำวันนี้นะคะ เลขเด่นที่เราคำนวณกันได้เมื่อสักครู่นี้ ได้แก่เลขแทนแทนแทน ชุดนี้เลยค่ะ และแอดมินจับคู่ให้นะคะสำหรับตัวแรกนั้นนะคะก็คือตามนี้ค่ะ ตามมาด้วยเลขชุดอีกหนึ่งชุดค่ะ โอเคค่ะสำหรับเลขเด่นในวันนี้ สอง ตัวมา หนึ่ง ตัว เลขจับคู่ก็ตามที่เห็นนี้ ชอบตัวไหนเลือกเอาไปใช้ได้เลยนะคะ แอดมินก็ขออวยพรให้กับทุกท่าน เฮงๆโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ